ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวม เดี๋ยววันนี้เราจะมาหา แนวรับ ลึกๆ ลึกสุดใจของตลาด ว่าจะอยู่ที่ใดกันนะครับ ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนได้โดยตรง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ภาพรวมตลาดวันนี้ก็เละนะครับ นะครับ บ้านปูก็ทำนิวโลในรอบไม่รู้กี่ปีนะครับ ลงแล้วก็มีวอลลุ่มมหาศาลเลยนะครับ เป็นเป็นลักษณะเบรกเอาท์ ออกมาเป็นสัญญาณขายอีกนะครับ ก็ จ่อยิงกันวันละตัวสองตัว นะครับ ก็มี เน็กก็ ลงไม่เลิก ลงแบบมีเรื่อง นะครับ แลนด์เฮาส์ก็เป็นขาลงสุดๆเลยนะครับ แต่ละตัววันนี้ หนักๆทั้งนั้น ดัชนีก็ลบไป เมื่อกี้เห็นลบไปสิบแปดมั้ง ก็เริ่มมี rebound เรามาดูแนวรับของดัชนีกันนะครับ ว่าอยู่ที่ไหน นี่คือ trend line ที่ปรับปรุงล่าสุดล่าสุดสุดละ เส้นสุดท้ายละนะครับ ก็จะอยู่ ลงไปเมื่อกี้ใกล้เคียงนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เพราะมันอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง นะครับ เริ่มมีเด้งนิดนึง ก็ ลุ้นว่าตีกลับ ไปยืนเหนือ กลับไป ลบนิดหน่อยหรือบวกได้ยิ่งดีนะครับ จะเป็นเป็น reversal pattern เลย นะครับ ก็เรียนมาตลอดนะครับ ว่าไม่เคย bearish ตลาดอะไรขนาดนี้เลย นะครับ ไม่เคยเจอ ตอนนี้ก็โบยกันนะครับ โบยกัน รัฐบาลก็บอก มันแย่มาตั้งแต่สมัย แปด แปดเก้าปีแล้ว อืม มันก็จริง จริงครึ่งหนึ่ง แต่คุณอยู่มาสิบเดือน คุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แย่กว่าอีกนะ อืม จังเลยนะครับ เอ เงียบมาทั้งตลาด แล้วก็คนดูคนดูน้อยมาก แต่โอเคก็จัดกันไปจนกว่าผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ส่วนนะ โอเค คุณวิรัตสวัสดีครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับ ชาญชัยถาม ที่เฟกกับทองคำ เอาทองก่อนนะกัน จบแล้วทองคำ ก็คือผู้ซื้อรายใหญ่ที่ซื้อกันมาต่อเนื่อง สิบเจ็ด สิบแปด เดือน ก็คือจีนนะครับประกาศยุติการซื้อ ใส่ก็เป็นช็อตไว้มั้งเอาข่าวซะ ก็ถ้าหลุดโลเดิม อีกนิดเดียว สองสองแปดศูนย์ ก็ ลงได้ถึง สองหนึ่ง สองหนึ่งสองศูนย์ เป็นอย่างน้อยก็คือจบขาขึ้นเลยนะครับในในในรอบนี้ ส่วนทีเฟก save ไปแล้ว ลงมาแนวรับแล้วนะครับหลุดไปนิดนึงด้วยนะครับแนวรับอยู่ ประมาณเนี้ยมันเคยหลุดหลุด low มันก็คือเจ็ดแปดศูนย์เจ็ด อันนี้ก็ลงมาแปดศูนย์หกแล้วจะรอ reverse กลับก่อน หรือจะทยอยซื้อก็ได้นะ จะทยอยซื้อก็ได้ เออวันนี้น้องทีเมียก็ก็ไปหาหมอนะครับก็เลยจ่ายคนเดียว โอเค สรุปตรงนี้ก็ทยอยซื้อเหมือนกันตลาดก็ถึงแนวรับเช่นเดียวกัน สอดคล้องกับทีเฟกนะครับ เฟซบุ๊กเขาปิดกั้นรอบใหม่นี่ใส่เราจะโดนเต็มๆ คุณวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ฉันชัยแชร์แล้วครับอาจารย์ขอบคุณครับ ก็ลอง คุยกันต่อไปก่อนทำรายการไปก่อนนะครับเราตลาดดีแล้วถ้าไม่มีคนจริงๆอาจจะต้องเลิก ตลาดยัง วอลลุ่มมาด้วยนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพุธนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ